ครับวันนี้นะครับเราก็ภูมิใจนะครับที่จะนำเสนอนะครับวิดีโอที่ทั้งสนุกและมีสาระนะครับโดยเรื่องของเรานะครับในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวนะครับต่างๆนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าเรื่องเราเป็นยังไงนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ดูนั่นดาวตก
รีบขอพรจากดาวตกสิจอย <laughs> เชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอจอย
ก็เผื่อจะเป็นจริงยังไงล่ะเจมส์ ครูฟ้าคะ ดาวตกทุกดวงบนท้องฟ้าเนี่ยอยู่นอกโลกในอวกาศใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ
แสดงว่าแสงก็เดินทางมาไกลมากเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ
ครูครับแล้วทำไมแสงถึงเดินทางมาถึงโลกได้ล่ะครับ
นั่นสิคะ แสงของดาวเหล่านี้เดินทางผ่านอวกาศซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่มีอากาศอยู่เลยได้ยังไงเหรอคะ
เด็กๆช่างสงสัยและตั้งคำถามได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ แสงของดาวที่เราสังเกตเห็นจัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะอาศัยการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าต่อเนื่องกันไปเป็นทอดๆ เพื่อส่งผ่านพลังงานจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง แหล่งกำเนิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สำคัญของโลกคือดวงอาทิตย์ ซึ่งจะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ต่อเนื่องกันเป็นช่วงกว้างมาก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่มากจะมีความยาวคลื่นสั้น โดยมีความยาวคลื่นตั้งแต่ 10 กำลังลบ 12 เมตร จนถึงมากกว่า 10 กำลัง 15 เมตร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบ่งออกเป็นช่วงความถี่ต่างๆ เรียกว่าสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ Electromagnetic Spectrum ซึ่งแต่ละช่วงความถี่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ได้แก่ คลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ อินฟราเรด แสงอัลตราไวโอเลต รังสี X และรังสีแกมมา
ดังนั้นแสงของดาวจึงเดินทางผ่านอวกาศได้ เพราะว่าแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่อาศัยตัวกลางในการส่งผ่านพลังงานใช่ไหมครับครู
ใช่แล้วค่ะเจมส์
แสดงว่าแสงก็เดินทางมาไกลมากเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะจอย แสดงว่าเด็กๆเข้าใจกันแล้วสินะ
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear, just craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams, I leave all worries behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me.
Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me while I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear, just craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave all worries far behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me.